โห
นะบอกแล้วไม่แผนเลยอ่ะ
กลางเก็บ
อ๋อหนี
โทษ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 
ประมาทมันนะ
ระเบิด
เปิดเดียวอ่ะ ฟังหลังเอ
ให้เราให้ ของ
มาดูหลังในแทนนิโซเนี่ย
เอาระเบิดไปที่วางคนหนึ่งดิ
เลิก
ไม่เป็นไรอ่ะ
เออ
โอ้โหสไนรอ
เพจนะไม่คุยนะ
ยัง
ไปหลังเพจ เพจหลังเพจ
งอนเราไม่คุยด้วยอ่ะ
เพจหลัง ขึ้นเลยว่ะ
ยิงว่า
ปืนโพ
ยิงว่ายิงว่า
โอ้
ยิงว่า ยิงว่า
โหหลังด้วยแหละดิ
เงียบๆหน่อยเจ
เหมือนรู้นะ
User left your channel.
เหมือนรู้นะโปหรือเปล่า ไม่ เอาบีเหรอ เอาบีมาเอทำไมบีเขาบอกบี
อ๋อโทษ
ฟังบ้างดิ
ดู จออื่นอยู่โห
จออะไรอ่ะ
โอ้น้อง
ก็ลืมเหมือนกันใจเย็นเดี๋ยวมึงเข้าเดี๋ยวมึงเข้า
ไม่ได้ฟัง
เออดี
โดนแฟดโดนแฟดอย่าเพิ่ง โอ้ยอยู่ไหนวะ
หลัง
โอ้โหอยู่ข้างหลัง ไม่เห็น
เล่นแทนที่เพจหลุดเพจหลุดอย่าฆ่าตัวตาย
เดี๋ยวไว้
เอามาก่อน
จะไปไหน
ดีกว่าไม่มีคน ดีกว่าไม่มีคน
จะไปไหน
Buddy in your channel timed out.
เอ
เราเล่นแทนทำไม
เฮ้ย โทษ โอ้โหแหลกมากมาย